สวัสดีครับ คันนี้เป็นรถกระเช้ามือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ เก็บสีให้แล้วนะครับ เก็บสีแดงให้แล้วนะครับ ครับ แท็กยางนี่สวยเลยนะครับ แท็กยางนี่สภาพ 80-90% เลยนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบเลยนะครับคันนี้ครับพร้อมใช้เลย ครับปิดกุญแจขับได้เลยนะครับ ครับสวยๆนะครับ เครื่องเป็น ยันม่านะครับ นะครับ สวยครับเครื่องก็สวยกิ๊บเลยครับ ปั๊มไฮดรอลิก2ตัวนะครับ ครับมี2กระบอกครับ ยกขึ้นยกลงกับหมุนซ้ายหมุนขวาครับเบนซ้ายเบนขวาได้ครับกระเช้าตัวนี้สามารถเอียงข้างได้ซ้ายขวา นะครับ ไปเก็บผลไม้ไปตัดแต่งกิ่งได้หมดนะครับ ครับ ตัวนี้อยู่ที่3.50 เมตรนะครับ